ดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมสองสามคนอีกแล้ว แต่อันนี้ไม่ใช่เกมสองสามคนนะ คือชื่อเกม Stickman Party จะเล่นผจญภัยกันนี่เล่นสีฟ้า เล่นหนึ่งคน เล่นหนึ่งคน ใครเริ่มก่อนอ่ะเรา 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห มา เขียว <laughs>
Go.
มาเอาใหม่เมื่อกี้ โอ้โห หลุด เอ้ย อ้าว อ่ะ ระเบิด เอ้ย อยู่ในใคร อยู่ในใคร แตก
UV Defender Invisible
เอชนะ โอ้ ใหญ่เกิน ได้กล่องพยาบาล โอ้โดนล็อกกุญแจอีก หาไม่ได้ เกมอะไรง่ายขนาดนั้น <coughs> โอ้โหร้องเพลงไม่ชอบ Yes โอ้โห ไอเขียว โอเค อือฮึโอ้โห เล่นไอหิมะเหรอ มาดิ เอ้า ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แตก เฮ้ย เขียวได้เยอะสุดเลยอะเฮ้ย ไม่โดนดิรุดไหนดิ โอ้โห มันได้กุญแจเพิ่มอ่ะ โอ้โห อะไร อะไร โอ้โห อะไรเนี่ยแข่งรถ
Go!
โอ้ย ไอ้ฟ้าได้ไงอ่ะ โอเค ครบแล้ว เย้ ไอ้เขียวไม่ได้ เฮ้ย มันได้เท่ากันเลยอ่ะ เฮ้ย ได้ของดีกว่า เอ้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ รวย ไม่มีใครได้รางวัลเลยนะ เฮ้ย มัน โอ้โห โคตรขี้โกงเลยได้ โอเค ไม่ได้ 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 เฮ้ย ไอ้เขียวยังไม่ได้เลย มาแล้วต้องชนะเกมต่อไปให้ได้ อันนี้หลบสี่คิวขวาแล้ว โอ้ย ติด โอ้โห นานอีก อีกนานแล้วเนี่ย อุ้ย ฟ้าจะตายแล้ว เออ ชนะนะครับ โอ้ โอ้ มันได้ของดีกว่า ฟ้า โอ้โห เออ ยังไม่ใช้ เนี่ย มันได้อันนี้หมดเลยว่ะ โกงมาก โอ้ โอ้โห หนึ่ง สอง เดี๋ยวมันจะตาย เดี๋ยว เฮ้ย ไม่โดนได้ไงอะ ไอ้โดนด้วยแสง เออ จ้า เออ ว่าพอกับความดวงซวย เก็บ โอ้โห เกมเนี้ย เดี๋ยวแล้วโคตรชิว อุ้ย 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 โอ้ อะโบ เฮ้ย ได้ โอ้ย อย่า โอ้โห โอ้โห มันแย่งดิ ต้อง เฮ้ย อย่าดัก โอ้ย เฮ้ย เกมดูดี โอ้ย เย้ ไก่ไก่อะครับ ไก่ไก่อะครับ โอ้ย เออ ไม่ได้แล้ว เส้นใจอะ เพื่อ ใช้เพื่อ โอ้โห มา เหลือง อีเหลืองตูดเหม็น อ้าว โดนไหมน่ะ จะโดนไม่รู้ เออ อะไรอีกอะ เกมนี้ เกมนี้ โอ้ย เฮ้ย มันมีแต่สีแดงอะ เนี่ย มีแต่สีแดงอะเมื่อกี้ เฮ้ย อย่า อย่า เป็นไรเนี่ย กระสุนไม่เข้า เย้ โอ้ โอเค ได้ปืนยิงใส่ ไปดี นี่เลยละกัน แตก <laughs> เย้ โอเค ทุกคนก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย นี่ทุกคนก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ปริ้ง อ้าว